กลับมาติดตามบอกข่าวเล่าเรื่องกันต่อนะครับวันนี้ผมมานั่งอยู่ที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับอยู่ที่ลานประวัติศาสตร์ธรรมศาสตร์เพื่อการต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยคุยกับอาจารย์ธำรงศักดิ์แล้วก็คุณจรัญมาต่อเนื่องตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วนะครับเรื่องของเหตุการณ์เดือนตุลาในอดีตที่ผ่านมาทิ้งท้ายหน่อยแล้วกันนะครับคุณจรัญ นักศึกษาที่เคลื่อนไหวในอดีตขบวนการนักศึกษาปัจจุบัน ยังมีอยู่ไหมฮะมีหลายคนถามว่าหายไปไหน
คือ ถ้าพูดแน่ทั้งขบวนการเนี่ยนะ
ครับ
แทบจะไม่มีแล้วนะแต่ก็จะมีกลุ่มมีองค์การอย่างนั้นอย่างนี้นะของนักศึกษาแต่ว่าเป็นจะ
อืม ครับ
ขนาดเล็กมีคนไม่กี่คนไม่กี่สิบคนไม่กี่ร้อยคนเนี่ยนะครับ
อืม ครับ
นักศึกษาเนี่ยถ้าพูดถึงกระบวนการนักศึกษาเนี่ย ผมถือว่าตายแล้ว
อืม
ตอนนี้กระบวนการศึกษาตาย ในหลายสิบประเทศตายมานานแล้ว
ครับ
ตายมายี่สิบกว่าปีแล้วสามสิบปีแล้วนะตายมานะครับตอน
อืม
ตอนเป็นเหลืองเป็นแดงนักศึกษาก็เข้าร่วมน้อย
อืม
กับเหลืองก็ร่วมน้อยกับแดงก็ร่วมน้อยนะนะแต่ว่าผมยังไม่หมดกำลังใจนะผมยังคิดว่ายังไงนักศึกษาซึ่งเป็นคนหนุ่มคนสาวนะ
อืม
แล้วก็นักศึกษาปัจจุบันเนี่ยมีข้อดีกว่าคือ
ครับ
มีมีด้านดีกว่านักศึกษาสมัยผมก็คือว่าเขาสามารถเข้าถึงข้อมูลข่าวสาร
อืม
ได้เร็วได้กว้างได้ลึกมากกว่ารุ่นรุ่นพวกผมกว่าโอ้ยกว่าจะได้กว่าจะหาหนังสืออ่านสักเล่มนี่ไปไปค้นกันใหญ่เลย
คือเยาวชนคนหนุ่มสาว
ครับ
ทั้งโลกนะครับ ในฐานะที่เป็นอาจารย์และในฐานะที่ศึกษาโลกใบนี้
ครับ
เชื่อไหมครับว่าความเปลี่ยนแปลงของทุกประเทศในโลกใบนี้เกิดขึ้นจากคนหนุ่มสาว
อืม
นะครับ คนหนุ่มสาวในยุคยุคหนึ่งเขาจะมีปัญหาและประเด็นของตนเองที่ต้องการทะลุทะลวงออกไป
ครับ
เราจะไปมองเอาเหตุการณ์จาก สี่สิบ ปีมาแล้วว่าเขาจะต้องทำอย่างงู้นอย่างนี้ไม่ใช่
ครับ
เพราะว่าแต่ละยุคแต่ละสมัยเขามีประเด็นที่จะต้องต่อสู้ของยุคสมัยของคนหนุ่มสาว คนหนุ่มสาวคือพลังของการเปลี่ยนแปลงโลกในฐานะผู้สอนหนังสือผมเชื่อมั่น
ครับ อืมครับอ่ะก็ถือว่าได้เรื่องราวที่ มีประโยชน์แล้วก็ ชัดแจ้งแจ่มชัดชัดเจนในหลายเรื่องนะฮะเรื่องของเดือนตุลาคมกับเหตุการณ์ในอดีตที่ผ่านมานะฮะวันนี้ขอบพระคุณทั้งสองท่านนะครับอาจารย์ธำรงศักดิ์และก็คุณจรัญนะครับขอบพระคุณนะครับ
ครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ช่วงนี้เดี๋ยวเราไปฟังธรรมะในช่วงเล่าธรรมนะครับแล้วก็หลายเหตุการณ์น่าสนใจนะครับคุณผู้ชม
ในด้านกรณียกิจพระต่างประเทศนั้นจะเห็นได้ว่าพระองค์พระองค์มีพระวิสัยทัศน์ที่กว้างไกลมาแต่เดิม ตั้งแต่ทรงยังเป็นพระเถระผู้น้อยพระองค์ก็ทรงศึกษาภาษาต่างๆไม่ว่าจะเป็นภาษาอังกฤษภาษาฝรั่งเศสภาษาเยอรมันแม้กระทั่งภาษาจีนจนทรงมีความเชี่ยวชาญพอที่จะสนทนาเขียนหรืออะไรก็ได้ และการที่พระองค์ทรงทรงศึกษาภาษาต่างๆ ก็เพราะอะไรก็เพราะต้องการที่จะสามารถที่จะสื่อสารกับชาวต่างชาติสื่อสารเรื่องอะไรสื่อสารเรื่องพระพุทธศาสนาให้เขาเข้าใจ ดังนั้นพระองค์นี่มีพระวิสัยทัศน์มาตั้งแต่ สองพันห้าร้อยเก้า โดยการก่อตั้งสำนักฝึกอบรมพระธรรมทูตไปต่างประเทศเพื่อที่จะฝึกพระสงฆ์ไทยพร้อมที่จะไปในต่างวัฒนธรรมต่างดินแดนและสามารถที่จะสื่อสารสิ่งที่เขาต้องการก็คือความสันติสุขและการที่เขาสามารถที่จะปรับตัวเองหรือว่าพัฒนาตัวเองให้เกิดความสงบทางจิตจะเห็นได้ว่าตั้งแต่นั้นมาเนี่ย พระพุทธศาสนาแบบไทยในโลกก็ปรากฏเด่นชัดขึ้นมา วัดวาอารามต่างๆที่เกิดขึ้นในโลกนี้ที่เป็นวัดไทยก็ล้วนถือได้ว่าเป็นผลงานริเริ่มของเจ้าพระคุณสมเด็จสังฆราช ในประเทศไทยเองพระองค์ก็ทรงเทศ เป็นภาษาอังกฤษในพระอุโบสถเพื่อที่จะรักษาทั้งวัฒนธรรมไทยและเผยแผ่ให้แก่ชาวต่างชาติพระองค์สอนธรรมคลาสทุกจันทร์พุธศุกร์ให้แก่ชาวต่างชาติที่มา ที่มาในประเทศไทย
ทั้งหมดคือบอกข่าวเล่าเรื่องวันนี้นะครับคุณผู้ชมขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมแล้วก็ส่งข้อความเข้ามาพูดคุยกันด้วยนะครับเสาร์อาทิตย์หน้าหกนาฬิกากลับมาพบกันใหม่ครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
ครับ